ครับสวัสดีคุณผู้ชมชาว YouTube และชาวกระทืบหนังทุกคนนะครับผมโอ้โหเจอกันบ่อยมากช่วงนี้ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการจ่มใส่หนัง รีไวน์ส่งท้ายปี และในคลิปนี้เรามีหนังมารีไวน์กันมากกว่า 20 เรื่องขึ้นไปเลยนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นหนังส่วนหนึ่งที่ผมดูในปี 2021 นี้ แล้วไม่ได้รีวิวลงช่อง YouTube แต่ไปบ่นลงใน story IG ของตัวเองแทน ซึ่งหลักๆก็จะเป็นหนังเป็นการ์ตูนเป็นซีรีส์ในสตรีมมิ่งนะครับ ส่วนใครที่ดูหนังอะไรมาบ้างในปีนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะ ถ้าเยอะไปก็ขอสัก 5 เรื่อง 5 อันดับก็พอ ในปีนี้ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะประสบพบเจอปัญหาอะไรมามากมายนะครับ ซึ่งมันก็ลากยาวมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลย ฉะนั้นปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนรวมถึงช่องกระทืบหนังเราด้วยนะครับ โอเค ก่อนจะเริ่มกันเราก็ต้องบอกกันอีกสักครั้งนึงว่ารีไวน์นั้นคือการหยิบหนังเก่าหรือว่าหนังที่ผมเคยดูไปแล้วกลับมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกของผมเลยละกันนะฮะ Don't Look Up สำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนนใน story อยู่ที่ 8.8 เต็ม 10 คะแนนครับผม และผมก็เขียนเอาไว้ด้วยว่ารสชาติแปลกประหลาดที่คุณตู่ควร คือผมเขียนผิดนะครับ จริงๆผมเขียนว่าคุณคู่ควร ซึ่งถ้าอันไหนที่ผมเขียนผิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออ่านให้มันถูกต้องไปเลยแล้วกันนะครับ นี่คือหนังที่เรียกได้ว่าไปสุดทางจริง ๆ ระดับลีโอนาร์โดมาเล่นไม่ธรรมดาอยู่แล้ว หนังบ้าๆที่ไส้ในเป็นหนังปรัชญาชีวิตอย่างแท้จริง เปิดหนังได้ดีมากและจบหนังได้เต็มสูบมาก เชื่อว่าตอนที่นักแสดงอ่านบทเนี่ยต้องแบบเชี่ยพล็อตแม่งโคตรเจ๋งสัตว์และบทก็สุดโต่งเหี้ยๆเพราะหนังที่ผมได้ดูนะมันออกมาแบบนั้นจริงๆครับ นี่คือหนังที่จะตอบคำถามว่าหนังบ้าๆสไตล์เมกาเมกันเนี่ยมันจะสามารถเป็นหนังดีเชี่ยๆไปในตัวด้วยได้ไหม อยากให้ลองไปดูกันครับเพราะว่าหนังเรื่องเชี่ยนี้เขาทำได้จริงๆ ก็ต้องสงสัยว่าทำไมผมถึงหยาบคายขนาดนี้นะฮะก็ต้องลองไปดูในหนังกันเอาเองครับผมและสำหรับ Don't Look Up เนี่ยผมยกให้เป็นหนังของลีโอนาร์โดที่ดูสนุกรองลงมาจาก The Wolf of Wall Street เลย คือมันเป็นหนังที่มีความแปลกๆเว้ยแล้วมันก็สนุกแบบแปลกๆอ่ะต้องลองไปดูกันเองครับนี่คือรสชาติใหม่จริงๆ เรื่องต่อมาของเราก็คือ Alice in Borderland Alice ในแดนมรณะสำหรับเรื่องนี้ผมให้ไป 7 เต็ม 10 คะแนนครับผม จัดว่าเข้มข้นมากๆเลย ไม่รู้ว่าเมะต้นฉบับเป็นไง แต่ถือว่าทำได้ feel เหมือนดูเมะมาก รีวิวเต็มๆรอไปดูในช่องกระทืบหนัง อันนี้ขอบ่นพอ ซึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้รีวิวลงช่องนะครับ ชอบครึ่งแรกที่สะเทือนคนดู และชอบครึ่งหลังที่มีนมกับตูด <laughs> ไม่ใช่ ครึ่งหลังที่มีความบ้าระห่ำฉบับเควนตินผสมโคนัน เหมือนนั่งดูการเอาโคนันไปโยนในเกมของซอ ญี่ปุ่นยังไงก็คือญี่ปุ่นครับ ทุกอย่างมีความเป็นตัวของตัวเองชัดเจน ไม่สนุกจนเกินไป และชวนหาวได้บ้าง แต่จัดเต็มในส่วนของเนื้อหา และการนำเสนอรายละเอียดดี ตัวละครเด่นบทแน่น น่ารำคาญบ้างเล็กน้อย ส่วนตอนจบก็ชวนให้เดาและดูต่อมากๆ ก็ต้องลุ้นกันอีกที ถือว่ายังน่าจดจำในระดับหนึ่งในฐานะซีรีส์เรื่องหนึ่งของญี่ปุ่น และ Netflix ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะชอบเรื่องนี้แล้วก็รอภาคต่อไปกันอยู่นะครับ ไปกันที่เรื่องต่อไป Rick and Morty และผมให้คะแนนการ์ตูนเรื่องนี้อยู่ที่ 10 เต็ม 10 คะแนนครับผมว้าว คือในภาพเนี่ยผมเพิ่งดูถึงซีซั่น3นะครับ แต่ก็อยากจะให้คะแนนไว้ล่วงหน้าเลย และพอผมดูจบซีซั่น4เนี่ยคือมันก็ออกมาดีแบบไม่มีอะไรตกเลย ฉะนั้น 10 เต็ม 10 เนี่ยก็ยังคงเป็นคะแนนที่ผมยังจะให้ Rick and Morty อยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนรีวิวที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ยมันก็สั้นมากเลยนะผมเขียนเอาไว้ว่าให้ตายสิมอร์ตี้มีเหี้ยอะไรให้ด่าโอ้โถริกทั้งหยาบคายและรุนแรงทั้งเรื่อง แต่มันดีทุกจุดจริง ๆ ให้อะไรกับคนดูมากกว่าซีรีส์ดังๆ หรือหนังดีๆหลายๆเรื่องด้วยซ้ำอันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะพูดจริงนะครับ <laughs> ขออภัยสำหรับคนที่ไม่ชอบ Rick and Morty ด้วยละกัน มาตอนกับเรื่องต่อมาของเรากันเลยครับผมกับภาพยนตร์เรื่องมหาลัยเหมืองแร่ และผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่ 7.9 คะแนนเต็ม 10 ครับผม ว้าว หลังจากที่ดองไว้หลายปีเช้านี้ก็ได้ดู เป็นหนัง GTH ที่ feel good มากๆ สร้างจากเรื่องจริงที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ และความลำบากในมหาลัยเหมืองแร่ของอาจิน ส่วนตัวยังไม่เคยอ่านหนังสือ แต่ก็ไม่แปลกที่หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังดีอีกเรื่องของไทย ตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนดูหนังญี่ปุ่นสมัยเก่าเลย location เลือกดีมากนึกว่าญี่ปุ่น นักแสดงก็เช่นกันครับมีความหลากหลายทางภาษาและก็ครบทุกอารมณ์ป้อลอในหนังมีผีเด้อ <laughs> ส่วนตัวชอบแนะนำให้ดูชิวๆยามเช้า มิตรภาพไม่จำกัดเชื้อชาติสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนังในตำนานหนังในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับซึ่งถ้าผมได้เกิดทันยุคนั้นแล้วก็ดูในยุคนั้นเนี่ยผมอาจจะให้คะแนนเยอะกว่านี้ก็ได้ มาตอนกับภาพยนตร์เรื่องต่อมาของเรากันเลยครับผมซึ่งต้องบอกกันว่านี่คือหนังเก่าแต่ว่าผมอยากจะดูซ้ำเพราะในตอนแรกที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยผมยังแบบไม่ค่อยเข้าใจความเป็นหนังมากอะไรขนาดนั้น และในตอนนี้ที่ผมเริ่มเข้าใจความเป็นหนังแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับหนังมากขึ้นแล้วเนี่ยผมก็เลยอยากจะกลับมาดูสักครั้งครับกับภาพยนตร์เรื่องนาคปรกหนึ่งในหนังไทยที่เคยโดนแบนนะครับผมแล้วก็ผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่ 7.9 คะแนนเต็ม 10 ครับผมโอ้โห เท่ามหาลัยเหมืองแร่เลยนะ แต่มันดีคนละแบบนะครับต้องบอกก่อน มาอ่านรีวิวกันเลยมา ความรู้สึกของผมที่ได้กลับมาดูนะครับที่ผมเขียนเอาไว้ก็คือ หนังมันเท่และ dark มาก เนื้อหาดีพล็อตเรื่องน่าสนใจ นักแสดงแข็งแรง สีภาพโทนมืดเท่ๆ หนังปล้นธรรมะ ที่ดูเหมือนจะเป็นชอแชงของเมืองไทย แม้เนื้อหาและสิ่งที่ต้องการจะสื่อจะดีขนาดไหน แต่ตลอดทั้งเรื่องมันก็ยังมีข้อเสียที่ให้ขัดใจอยู่ประปราย กลางๆเรื่องก็ดูเหมือนจะเปลี่ยน feel ไปนิดนึง แต่ก็กลับมาเข้มข้นได้ต่อในช่วงหลัง และตอนจบก็จบซ้อนจบเข้าไปอีกที มันคือหนังพระโจรกรรมโจรชัดๆ ถ้าคิดว่าโจรร้ายตำรวจร้าย ตอนจบพระร้ายยิ่งกว่าโจรครับผม มาต่อกับภาพยนตร์เรื่องต่อมาของเรากันเลยนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่องแสบแสบโลกแตก ผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่ 4 เต็ม 10 คะแนนครับผม ว้าว หลังจากที่ผมดูหนังเรื่องพวกเมื่อกี้ไปนะผมก็ไถ Netflix ต่อ จู่ๆก็ได้ดูเรื่องนี้เป็นหนังวัยรุ่นตีกันที่มี sound real จัดๆคำหยาบเหี้ยๆใส่กันยับยับอย่างกะยิบมัน แอคชั่นเนี่ยถือว่าโอเคเลย รุนแรงใช้ได้ มุมกล้องก็ดี นักแสดงก็คัดมาโอเค แต่การนำเสนอหรือการตัดต่อมันดูโอเวอร์ไปหน่อย การเดินเรื่องเนี่ยไม่ค่อยน่าดึงดูด รอดูแต่ฉากตีกัน แม้จะใส่กันหนักแค่ไหน แต่ makeup นี่แทบไม่ทำงานเลย แผลน้อยมากเลือดน้อยมากรอยฟกช้ำแทบไม่มี ประมาณว่า feel หนังจีนวัยรุ่นภาคเหนือ ลองแวะไปดูได้ฮะ ใช้ได้อยู่สำหรับหนังเรื่องนี้ มาต่อที่เรื่องต่อมาครับเป็นหนังเก่าอีกเช่นเคยฮะ แต่ว่าผมอยากจะย้อนกลับมาดูอีกสักครั้งนะก็คือ ต้มยำกุ้ง 2 3D และสำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้ไปที่ 4.5 คะแนนเต็ม 10 ครับผมเฮ้ยกูให้เยอะไปเปล่าวะเนี่ย หลังจากที่ได้ดูต้มยำกุ้ง 2 อีกรอบแล้วก็เป็นรอบที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ของผมนะฮะ คราวนี้เนี่ยผมสัมผัสได้ถึงความพยายามที่จะผสมผสานและก็ความทะเยอทะยาน รวมไปถึงความ create ที่บ้าดีเดือดสุดๆ ส่วนที่แย่ก็ยังรู้สึกแย่เหมือนเดิมครับ เนื้อเรื่องอ่อน การแสดงแข็งแรง บทดูนุ่มนิ่ม มุมกล้อง 3D แต่ก็ต้องชื่นชมฉากแอคชั่นที่จัดเต็มให้เราแบบสุดๆนะ โดยเฉพาะฉากไฟที่เหมือนลงไปสู้กันในนรก แม้ CG จะโคตรลอย มุมกล้องรับแอคชั่นก็ยังดูงงๆ แต่การแสดงของพี่จาและทีม stunt เนี่ย ถือว่าคุ้มค่าเสียเวลาฮะ รู้สึกดีที่หนังไทยกล้าจะทำอะไรบ้าๆแบบจัดเต็มแบบนี้ทำให้รู้สึกเหมือนดู Transformer ภาคหลังๆ ที่รอแต่ฉากตีกันก็พอเนื้อเรื่องช่างแม่ง งั้นไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยครับ คราวนี้เป็นซีรีส์กับซีรีส์ Breaking Bad ซีซั่น1นะครับ ซึ่งผมก็ให้คะแนนซีรีส์เรื่องนี้ไว้ที่ 5.5 เต็ม 10 คะแนนครับผม จบไป1ซีซั่นยังไม่ได้นอน เป็นอะไรที่น่าเบื่อ สมจริง ลุ้นแบบพอประมาณ แต่กลับน่าติดตามและอยากดูต่อเรื่อยๆ เหมาะกับคนหัดดูซีรีส์ฝรั่ง คนดูทั่วไปไม่น่าชอบมาก ส่วนตัวขอให้กลางๆ ขัดใจหลายอย่าง แต่ด้วยความแตกต่างและการสะท้อนสังคม ที่สื่อสารออกมาได้ตรงไปตรงมา ผ่านยาเสพติดทำให้รู้สึกว่าอยากจะดูต่อไปให้ถึงซีซั่น5เลย ใครที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษและฝึกการเล่าเรื่อง ลองดูเรื่องนี้ได้ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีครับ ซึ่งจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ดู Breaking Bad ต่อเลยนะครับ ไว้ถ้าว่างๆจะดูนะ มาต่อกันกับหนังไทยกันบ้างฮะ เฮ้ยลูกพี่ นี่ลูกพ่อ และผมให้คะแนนเรื่องนี้ไปที่ 8 เต็ม 10 คะแนนครับผม <laughs> จบดีเกิน มึงจะดีไปไหน น้ำตาไหลแบบไม่ต้องมีอะไรมากั้น นี่คือพลังของบทหนังที่ต่อให้ไม่อิน แต่ถ้ามึงดูมาตั้งแต่ต้นจนจำได้หมด รวมไปถึงดูการเล่าเรื่องไปด้วย ว่าเขาเล่ายังไง เท่านั้นแหละ จบสวย ขาดแค่มุมกล้องที่ไม่ดึงบรรยากาศ คัดเร็วไปหลายจุด แต่โดยรวมดี ว่างๆหาทิชชู่ไปซับน้ำตาแล้วก็นอนดูได้เลยฮะ Easter egg เนี่ยเพียบ มีหนังหลายเรื่องเลย ลองเบิงลองเบิง <laughs> ปอลอแอบหัก CG ตอนเปิดหนังลอยลอย กูชอบตัวเองรีวิวจังเลยวะ มาต่อที่เรื่องต่อไปเลย Crime Scene การหายตัวไปที่โรงแรมเซซิล ผมให้คะแนนซีรีส์ตอนนี้เรื่องนี้อยู่ที่ ผมให้คะแนนซีรีส์เรื่องนี้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 ครับผม ว้าว เยอะสัตว์พุ่มกับเก่งมาก เรียบเรียงประเด็นได้ดีมาก เหมือนดูสารคดีบวกหนังบวกซีรีส์ไปพ พร้อมๆกัน ถ้าเล่าเป็นข่าวหรือว่าคลิป YouTube เนี่ยแป๊บเดียวก็จบ แต่นี่เหนือกว่ามาก พาพวกเราเข้าไปถึงอารมณ์ และความรู้สึกของคนต่างๆในซีรีส์ได้ จากคดีคดีเดียว สู่การสะท้อนอะไรอีกหลายๆ อย่าง ที่ไม่กะจะแบ่งไว้ให้คนอื่นเล่าเลย ครบมากดีมากแนะนำให้ดูเพราะมีพากย์ไทยด้วยนะ อันนี้ก็พูดเยอะไม่ได้ครับ ไปดูเอาเองสุดยอดจริง ๆ มาตอนกับหนังไทยครับเรื่องนี้ฮะ กัดกระชากเกรียน ผมให้คะแนนเรื่องนี้ไปที่1เต็ม 10 ครับผม ชื่นชมทีมงาน location ซอมบี้ การเกรดสี จัดว่าดี ดูแล้วสัมผัสได้ถึงความน่ากลัว แถมยังมีฉากที่ใช้แอนิเมชัน 3D ด้วย ปรบมือปรบมือ เพราะนี่คือข้อดีทั้งหมดเท่าที่จะหาได้จากหนังเรื่องนี้ ที่เหลือที่ไม่ได้กล่าวคือเหี้ยหมด พล็อตโคตรง่อย เนื้อเรื่องโคตรน่ารำคาญ เหมือนจับจับมาวิ่งเล่นแล้วพูดตามบทแค่นั้น ความสมจริงศูนย์ความสมเหตุสมผลศูนย์จบครับผม1คะแนนโคตรเหี้ยมาย้อมใจกับหนังเรื่องต่อมาดีกว่าครับไอ้คนหล่อลวง ผมให้คะแนนเรื่องนี้ไปที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนครับผม ว่าไงวัยรุ่น All New GDH เล่าเรื่องแบบใหม่นำเสนอมุมมองใหม่ๆ หยิบเรื่องใกล้ตัว มาทำให้คนดูลุ้น และตื่นเต้นไปด้วยได้ แถมช่วงท้ายเรื่องยังจัดมาซะสวยเลย แม้จะมีจุดน่ารำคาญหรือน้อยไปนิด แต่โดยรวมควรเก็บแผ่นเลยครับ รสชาติใหม่ๆ มินิมอลแต่ไม่แพ้ฉลาดเกมโกงนะครับ และผมก็เขียนเอาไว้อีกว่าพล็อตเขาเนี่ยต่อโจทย์เดินเกมและวางโครงไว้ดีมาก มันเป็นอะไรเดิมๆแต่รู้สึกไม่เหมือนเดิม ดูไปไม่ต้องเดา มิติของหนังหลากหลาย ชวนติดตามและใช้สถานการณ์ได้คุ้มค่าแทบทุกจุด จบฟินมาก แข่งกับเกาหลีได้สบาย งื้อพี่โจน MVP ควรค่าแก่การเป็นมีม และมีหนังเดี่ยวเป็นของตัวเองฮ่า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 เยอะจังวะสำหรับเรื่องนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ารีวิวลงช่องไปยังนะ แต่ก็เคยเดาไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ดูก็ลองกลับไปหาดูกัน สนุกมาก มากันที่ซีรีส์แอนิเมชันกันบ้างนะครับผมกับซีรีส์แอนิเมชันเรื่อง Pacific Rim The Black สงครามอสูรเหล็ก สมรภูมิมืด ผมให้คะแนนไปที่ 7 เต็ม 10 ครับ The Black สมชื่อ ใครที่ชอบ The Walking Dead ที่พี่เอกเล่น น่าจะชอบเรื่องนี้ จัดว่าดูเพลินๆสนุกเลยแหละ วงเล็บ รอซีซั่น2 จะเป็นไงถ้าหุ่นเยเกอร์และไคจู กลายเป็นฉบับญี่ปุ่น Attack on ไคจู อากิระไคจู อีวากิเลียนไคจู ประมาณนี้ละกัน ดูไม่ยาก dark เลือดสาด แต่ไม่มีฉากสยองที่หม่นหมอง แต่สดใส น้องสาวพระเอกน่ารำคาญมาก มีฉากยืนเอ๋อเยอะ ชอบการนำเสนอเยเกอร์กับคนขับมาก พอเป็นแอนิเมชันมาเลยทลายขีดจำกัดของหนังได้ ฉากเท่ๆเยอะดี รู้สึกอยากเก็บหุ่นดีคนละแบบไม่แพ้หนัง มากันที่เรื่องต่อมาเลยนะฮะ น่าจะเป็นเรื่องที่ผมรักมากที่สุดที่ผมได้ดูในปีนี้เลย กับการ์ตูนแอนิเมชันระดับตำนานที่ได้ออสการ์เรื่อง Spirit Away มิติวิญญาณมหัศจรรย์ ผมให้คะแนนการ์ตูนเรื่องนี้ไปที่ 9.5 เต็ม 10 ครับผ ถ้าพูดถึงข้อดีคงพิมพ์ไม่หมด เอาเป็นว่าหัก 0.5 เพราะรำคาญนางเอกตอนช่วงแรก 555 แต่เขาตั้งใจแหละ ที่เหลือดีมาก สมกับเป็นตำนาน แก่นของเรื่องหรือสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ มันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆ สามารถสอนคนได้หลายรุ่นเลย มีทุกเรื่องที่เด็กโตไปควรรู้ และโตแล้วก็ควรรู้ แต่มันถูกเล่าผ่านศิลปะที่ทำให้เด็กดูได้ แต่เนื้อแท้ข้างในนี้คือแน่นมาก ดีงามจนไม่รู้จะหาอะไรมาติ แบบไม่มีรอยรั่วเลย ทุกองค์ประกอบสมบูรณ์แบบมาก การ์ตูนเด็กที่เต็มไปด้วยศิลปะแห่งการสื่อสาร รวมทุกคำว่ายอดเยี่ยมไว้ในผลงานเดียว สะท้อนโลกสังคม และชีวิตผ่านโลกที่ไม่มีจริง แต่อิงจากโลกจริง ถ้าใครที่ฟังแล้วงงก็ลองไปดูกันนะครับ ผมโคตรแนะนำในเรื่องนี้ มากันที่แอนิเมชันเรื่องต่อมาครับผมกับแอนิเมชันเรื่องรายา ชื่อเต็มจำไม่ได้ แต่ผมให้คะแนนไปที่ 7.8 คะแนนครับผม ชอบที่นำเสนอความเทาของคน และแก่นของความไว้เนื้อเชื่อใจได้เป็นอย่างดี แต่ส่วนอื่นยังทำได้ไม่ดีพอ รู้สึกไปไม่สุดยิ้มทั้งเรื่องไปกับศิลปะและวัฒนธรรมที่เต็มไปหมด รวมไปถึงบทพูดที่จี้ทันสมัยเหลือเกิน และผมก็นิยามมันไปว่ามันคือ My Little Pony บวก Avengers บวก Star Wars บวกละครไทยบวกสู่สำเร็จของดิสนีย์ <laughs> เนื้อหาดีแต่เดินเรื่องไม่ลื่นไหลพอ ส่วนตัวชอบกังฟูแพนด้ามากกว่า ซึ่งแม่งไม่ใช่ของดิสนีย์ด้วย เอาเป็นว่ามาต่อกับหนังกันเลยดีกว่านะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง Justice League เวอร์ชันแซ็ก สไนเดอร์ผมให้คะแนนไปที่ 7.8 เต็ม 10 คะแนนครับผม ถามว่าดีกว่าอันเดิมขนาดไหน ตอบเลยว่าหลายขุม โดยเฉพาะฉากแอคชั่นที่ทำออกมาได้สุดทุกอัน combo กันแบบต่อเนื่องปาบปาบปาบลื่นไหลไม่มีสะดุด แต่ตามสไตล์พี่แซกมันต้องมีเหรอวะ จุดที่ชวนหลับนี่คือมันมีจริง ๆ ขนาดผมชอบนะ ดูไปถึงช่วงท้ายนี่คือเกือบหลับ ยิ่งฉากโจ๊กเกอร์นี่ถ้าไม่ใช่แฟนก็ไม่มีอะไรอ่ะ เหมือนตอนจบพยายามจะยัดทุกฉากที่เหลือมารวมกัน ซึ่งก็เป็นฉากท้ายเครดิตของเวอร์ชั่นเก่า CG แอบเสียดายเพราะมันต้องตามงบ ตัวร้ายอย่างสวย แต่ฉากอย่างเกม ทุกตัวละครและเหตุการณ์ถูกเรียบเรียงใหม่ ให้ทุกอย่างออกมาสมเหตุสมผลมากที่สุด ขนาดแบทแมนที่ไม่มีพลัง ยังทำให้ดูสมกับเป็น Justice League ได้ Final Battle คือ dark จัดๆ ผมลืมไปเลยว่าพวกนี้คือฮีโร่ ส่วน MVP เนี่ยต้องยกให้ The Flash เลย สะใจมาก ดีมาก รู้เลยว่าพี่แซกเนี่ยรักผลงานของตัวเองขนาดไหน แก้ออกมาซะดีเลย เลือกแบ่งเล่าเรื่องเป็น part เพราะหนังยาว 4 ชั่วโมง และสามารถแบ่งไว้ดูแล้วพักไว้ก่อนได้ เพราะแกคงรู้ว่าถ้าดูต่อเนื่อง 4 ชั่วโมงเนี่ยคือมึงหลับแน่นอน <laughs> ก็ตามนี้ครับผมค่อนข้างชอบฉาก The Flash เนาะมาครับผมมากันที่หนังเกาหลีกันบ้างครับผมกับหนังเรื่องคืนดับแดนสวรรค์ ผมให้คะแนนไปที่ 4.5 เต็ม 10 ครับผม ให้ spoil ตอนจบเลยไหม ไม่มีอะไรที่คุณเดาไม่ได้ หนังแม่งยืดเยื้อชิบหาย เนื้อเรื่องสั้นเท่าหางมด ฉากรุนแรงเพียบ ดิบเถื่อน สะใจ ได้อารมณ์เดือด แต่เล่าเรื่องช้าชิ บหาย พอจะเข้าเรื่องก็พาคนดูย้ายไปพักกับซีนเบาสมอง จากนั้นก็ยาว จนกูเกือบลืมเนื้อเรื่องหลักแล้ว บทสรุปสะใจดี เล่นกันเข้มข้นมาก ถ้าจะบอกว่าเป็นหนังหดหู่ก็ได้ หรือจะให้มองว่าเป็นหนังเหี้ยๆเรื่องหนึ่งที่มีฉากความรุนแรงเป็นข้อดีก็ว่าได้มาตอนกับอนิเมะกันบ้าง กับอนิเมะเรื่อง Mob Psycho 100 หรือว่า Psycho Mob 100 ว่าจำไม่ได้ 8.8 เต็ม 10 ครับผม สนุกมากเลย เหมือนเหล็กที่ค่อยๆ หล่อหลอม ความคิดแง่บวกให้กับคนดูตั้งแต่ซีซั่น1 แล้วมาระเบิดมาในซีซั่น2 การวางตัวละครคือดีมากๆๆๆๆๆแต่น่าเสียดายตอนสุดท้าย ไปไม่สุดว่ะ แต่ตอนจบแบบนี้ก็เหมาะสมดี ยกให้เป็นอีกหนึ่งอนิเมะพลังเหนือมนุษย์ที่ชอบที่สุด ซึ่งใครที่ยังไม่เคยดู Mob Psycho หรือว่า Psycho Mob เนี่ยนี่ผมก็ค่อนข้างที่จะเชียร์นะฮะ ลองหาเวลาไปดูครับ 1-2 ไปเลย มาตอนกับซีรีส์กันบ้างนะครับผมกับซีรีส์เรื่องลูแปง part 2 ซึ่ง part แรกเนี่ยผมก็ดูจบไปแล้วแต่จำไม่ได้ว่าเขียนรีวิวไว้หรือเปล่านะ แต่สำหรับลูแปง2เนี่ยผมให้คะแนนไว้ที่ 7.5 คะแนนครับผม คะแนนดูเหมือนน้อย แต่ผมให้ยากมากนะตัวเลขนี้ เป็นซีรีส์ที่ยิ่งเดาได้ ยิ่งสนุกปกติเรื่องไหนเดาง่ายเนี่ยจะห่วย แต่สำหรับลูแปงนี่คือยิ่งอ๋อยิ่งอยากดูต่อ เป็นไม่กี่เรื่องที่ทำให้ผมยิ้มได้ในทุกตอน ยิ้มกับแผนที่แยบยลยิ้มกับการผูกเรื่องปัจจุบันกับอดีต ดูจบแล้วอยากหาอ่านลูแปงทันทีเลย คือชอบมาก แต่ข้อเสียก็ทุกอย่างมันดูง่ายเกินไป อาจขัดใจสายซีเรียสอยู่พอตัว แต่เขาทำมาให้ดูชิวๆอะนะ ยังถือว่าแนะนำครับ ยิ่งตอนท้ายซีซั่นนี่แบบเฮ้ยต้องดู ซึ่งในลูแปง part หนึ่งเนี่ยผมก็น่าจะให้คะแนนประมาณนี้แหละมั้งยังไงก็ถ้าว่างก็ลองไปดูนะครับ มาตอนกับแอนิเมชันที่ผมดูแล้วรู้สึกว่าแม่งๆไม่รีวิวลงดีกว่าก็คือ Witch Dragon ผมให้คะแนนไปที่ 4.5 เต็ม 10 คะแนนครับ แม้จะเป็นโซนี่แต่ก็จีนแท้ๆ cliché แบบสุดๆ เนื้อเรื่องโคตรโบราณพอตัว งานภาพก็พอๆกับก้าวศาสตรา ไอสลัดผัก แต่ก็ยังแอบชอบตัวมังกรแล้วก็วิชากังฟูการ์ตูนเด็กไม่ดูซีเรียสอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าเรื่องราวมันน้อยไป สั้นไปเมื่อเทียบกับเนื้อหา กระชับแหละ หรือจังหวะเฉลยเขาไม่ดีก็ไม่รู้ อย่างน้อยก็ดูจบนะ ไม่น่ารำคาญ ถ้าฉายเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยจะว้าวให้อยู่ เรื่องต่อมาครับผมน่าจะรีวิวไปแล้วหรือยังก็จำไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าซ้ำกันอีกสักรอบครับผมกับ The Naked Director 2 โป๊บ้ากล้ารวยภาค 2 ผมให้ไปที่ 7.9 คะแนนครับ ชีวิตจริงมันไม่สนุกเท่าภาคแรก น่าจะพอเดากันได้ ช่วงเปิดมาก็ดีเหมือนเดิมอยู่ แต่พอยิ่งเดินเรื่องถลำลึกเข้าสู่ความมืดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งน่าเบื่อขึ้นเท่านั้น ความน่าสนใจลดลง เพราะหลายฉากเป็นแค่การระบาย ไม่ได้ทำให้เส้นเรื่องเดินไปเรื่อยๆ แบบช่วงแรก คุณสามารถกดข้ามฉากที่มีการร้องไห้หรือว่าปรับทุกข์ได้เลย โดยที่ไม่งงกับเนื้อเรื่องเลยแม้แต่นิดเดียว ข้อเสียของ Based on True Story ก็คือ มันไม่ควรมีภาค 2 เพราะเนื้อหาที่คัดมาในภาคแรกมันเด็ดสุดแล้ว ส่วนเรื่องหลังจากนั้นใส่เป็นตัวหนังสือตอนจบแบบทุกเรื่องได้เลย จบไวกว่ามานั่งดูซีซั่น2ด้วยปลอตอนนี้คุณโทรุตัวจริงก็ยังมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นความตื่นเต้นในช่วงตกต่ำของเขามันน้อยไปหน่อย แต่ถึงจะบ่นเยอะข้อดีก็ยังมีเท่าเดิม แค่ช่วงครึ่งหลังอาจจะดูลวกๆไปหน่อย ไม่รู้ว่าเพราะโควิดมาหรืองานเร่ง <sighs> ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว ต่อมานี่ขอเป็นซีรีส์กันบ้างนะครับผมกับ Falcon and the Winter Soldier ผมให้คะแนนไปที่ 7.9 เต็ม 10 เท่ากันเลย ชอบความหมายที่เขาทำวงเล็บบ้าบินดี ชอบการออกแบบชุดที่โคตรดี ชอบแอคชั่นที่โคตรดุเดือดไม่แพ้ Civil War ชอบการแสดงของทุกคน ชอบซีโมมากขึ้นเป็นเท่าตัว ส่วนที่ไม่ชอบมุมกล้องฉากบินอึดอัดชิบหาย แต่บินตอนท้ายก็โอเคอยู่วงเล็บเก็บเงินไว้รองานปั้นเลย <laughs> คือส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบในการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ชุดของฟาลคอนมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีหลายคนหรือว่านักวิชาการออกมาพูดแล้วว่าชุดแม่งไม่สมจริงแล้วก็ไม่สมเหตุสมผล เพราะถ้าว่าสิ่งที่อยู่บนหน้ามึงมีแค่นี้แล้วไปบินเนี่ยมึงซวยแน่นอน มาตอนกับซีรีส์เกาหลีที่ผมใช้เวลาดูนานที่สุดนะครับผมกับวินเชนโซทนายมาเฟีย ผมให้คะแนนอยู่ที่ 7.8 เต็ม 10 คะแนนครับผม โอ้โห เยอะนะ 10 ตอนแรกเนี่ยเบาๆ ยังไม่หนัก รำคาญช่วงติงตองที่มีบ่อยมาก แต่ 10 ตอนหลังนี่สิ ทรงพลังพอสมควร ด้วยความที่เขาใส่ใจชีวิตของทุกตัวละครมาก จึงทำให้เราเนี่ยได้เห็นพัฒนาการของทุกตัวละคร ที่ชัดเจนและชวนติดตามมากๆ ถ้านักแสดงชุดอื่นบอกเลยว่าบทพลิกไปมาแบบนี้ไม่ได้ เนื้อเรื่องยาวมาก message ดีมากเสน่ห์ล้นมาก cast นักแสดงดีมาก production ดี เส้นเรื่องดีมาก วงเล็บ โดยเฉพาะเส้นเรื่องแม่ลูก ตัดต่อดีเรียบเรียงดี พล็อตดี รายละเอียดกฎหมายแน่นดี แต่เสียดายที่เขาเลือกที่จะเป็นทุกอย่างทำให้หลายจุดมันดูผ่านไปได้แบบติงตองมากเลย ทั้งที่ปูมาซะจริงจัง มีหลายฉากที่เหมือนเขารีบเคลียร์ เพราะแค่นี้ก็ตอนละเกือบชั่วโมงครึ่งแล้ว ดูมานานมากกว่าจะจบหลงรักตัวร้ายรองแบบสุดๆ เรียกได้ว่าครบรสถึงพริกถึงขิง เข้มข้นเบาสมอง เนื้อหาแน่นขายของเก่ง ผู้กำกับเยี่ยม แนะนำว่าถ้ามีเวลาว่างสัก 22 ชั่วโมง ก็นอนดูยาวๆไปเลยครับ นี่เป็นซีรีส์เกาหลีที่ผมรู้สึกว่าข้อเสียและสิ่งที่ไม่ถูกใจผมเนี่ยมันมีอยู่เยอะแล้วก็ตลอดทั้งเรื่องเลย แต่อะไรไม่รู้ครับที่ดึงให้ผมเนี่ยดูมันต่อจนจบเลยคือแบบไม่น่าเชื่อว่าผมจะรักมันได้ขนาดนี้ มาฮะ มากับหนังที่ผมให้คะแนนเยอะที่สุดของปีนี้กันเลยดีกว่าครับผม กับภาพยนตร์เรื่อง PK ผู้ชายปาฏิหาริย์ใครไม่เคยดูไปดูซะนะ เพราะผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่ 9.9 เต็ม 10 ครับผม ทุกตัวละครในจอจะร้องไห้ แล้วคุณก็จะร้องไปกับพวกเขาด้วย หากเพราะฉากเต้นยาวไปนิด ฮ่าฮ่าฮ่าให้คะแนนขนาดนี้คงไม่ต้องรีวิว perfect คือมัน perfect จริงๆฮะ ผมไม่มีอะไรจะต้องรีวิวนอกจากนี้เลย คือมัน perfect โคตรๆมาตอนกับหนังผีที่ผมให้คะแนนมันแค่ 4 เต็ม 10 ครับผม Annabelle Come Home หนังเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นกันในบ้าน ถ้าไม่มีผีเหมือนถ่ายเด็กหยอกกันมาให้ดูอะเนื้อเรื่องง่อยมาก บทธรรมดาสุดๆ กล้องช้ามาก ช้าจนไม่กลัวละ นักแสดงเล่นดีแต่บทมันน่ารำคาญมากลูก ไม่ไหวไม่ไหว สภาพ ใครดูมาแล้วก็คงเข้าใจเนาะมาตอนกับอนิเมะที่เพิ่งจะเป็น live action ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ กับ Tokyo Revengers ผมให้คะแนนการ์ตูนเรื่องนี้ไว้ที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ทนดูจบได้เพราะเนื้อเรื่องล้วนๆ รันดูวันเดียวจบ มึงนี่มันน่าหมั่นไส้ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายจริงๆนะ จัดอันดับตัวละครที่ห่วยและกากที่สุดขอยกให้เองเลย ทุกอย่างในเรื่องทำมาดีหมด ทั้งเนื้อหาสาระคติสอนใจมิตรภาพที่ก่อเกิดเป็นเส้นเรื่องอันน่าประทับใจ แต่มึง มึงเป็นพระเอกแท้ๆ แต่ทำกูเสียอารมณ์ตั้งแต่ตอนแรกจนตอนสุดท้ายได้นี่มึงสุดยอดจริงๆว่ะ ไร้ประโยชน์สุดๆ คะแนนที่หักเนี่ยเพราะบทมึงตัวเดียว แต่ถามว่าแนะนำไหมก็แนะนำครับ ถ้ารับพระเอกโง่ๆได้ ย้ำว่าโง่จริงๆ มาครับผมเรื่องสุดท้ายที่ผมพิมพ์เอาไว้ใน story แต่ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โอ้โห เยอะสัตว์ Army of Thieves แผนปล้นยุโรปเดือด ก็เป็นหนังภาคแยกแล้วก็เป็นภาคก่อนหน้าของ Army of the Dead นะครับ มันทำให้เรากลับไปดู Army of the Dead รอบ 2 ในอีกความรู้สึกที่อินกับตัวละครนักปลดเซฟมากขึ้น สรุปสั้นๆ มนรักนักปลดเซฟ 7 เต็ม 10 คะแนนครับผม สนุกใช้ได้ แต่ยังเข้มข้นไม่สุด ก็หมดไปแล้วครับผมกับใน story เดี๋ยวผมจะขอแถมอีก 2 เรื่อง ที่ผมได้เขียนรีวิวเอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเห็นชื่อแล้วก็จะ add ไปก็ได้นะฮะ เรื่องแรกครับผมก็คือ Free Guy เป็นหนังที่สนุกที่สุดที่ได้ดูในปีนี้ 7.9 เต็ม 10 ครับ ดูซ้ำได้อีกหลาย ๆ รอบ เหมือนสมัยที่ดูลูนี่ทูนซ้ำๆ โลกภายในเกมทำดีมาก แต่บิ๊กปัญหาจากโลกข้างนอกเนี่ยมันยังดูเบาไปหน่อย ส่วนความรักเนี่ยทำได้ดีกว่าหนังแนวเดียวกันหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมา อินจนน้ำตาจะไหลอีก็นี่คือเหตุผลที่ผมต้องเอา Free Guy มาพูดถึงนะครับ เพราะว่าแม่งสนุกที่สุดของปีนี้จริง ๆ และอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะรีวิวแล้วก็แนะนำสุด ๆ เลยก็คือ Arcane League of Legends เป็นแอนิเมชันที่ผมอยากจะรีวิวลงช่องมากๆ แต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับ นี่ก็สิ้นปีแล้วนะ ซึ่งผมก็ให้คะแนน Arcane ไว้ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนครับ คือมันถึงจริง ๆ นะวัยรุ่น สายเนื้อเรื่องเนี่ยถูกใจสิ่งนี้มาก ทุกจังหวะห้ามละสายตา แม้เป็นเพียงแค่การกระดิกนิ้ว แต่นั่นจะบอกถึงสิ่งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในฉากต่อๆไป รายละเอียดนี่คือเก็บดีทุกเม็ดชอบจิงส์มากมายก่ายกอง แต่คนแย่งเล่นเยอะมาก ก็สำหรับใครที่ไม่ใช่แฟน League of Legends หรือว่าไม่ได้เล่นเกม LOL เนี่ย ก็ยังคงแนะนำให้ไปดูเรื่องนี้อยู่ดีครับ เพราะต่อให้คุณไม่รู้จัก Easter egg หรืออะไรเลย มันก็ยังสุดยอดแล้วก็สนุกอยู่ดี ก็เอาเป็นว่าหนังที่ห่วยที่สุดในปีนี้ของผมนะฮะที่ดูมาก็คงจะเป็นกัดกระชากเกรียน แต่ถ้าเป็นของปีนี้เลยเนี่ย ผมก็ขอยกให้ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องครับผม ถ้าอยากรู้เป็นไงก็กลับไปดูรีวิวแล้วกันนะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปรีวายส่งท้ายปีนะฮะ ก็อาจจะมีเรื่องไหนที่ไม่ได้รีวิวไปบ้าง หรือว่าอาจจะมีเรื่องไหนที่ยังไม่ดูหรือว่าดูไม่จบเนี่ย อันนี้ก็ไว้ขอกันในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ว่าอยากจะให้เอาหนังเรื่องไหนกลับมารีวายกันอีกสักครั้ง เพราะเชื่อว่าช่องอื่นเนี่ยเขาก็คงจะรีวิวแบบตามเวลาที่หนังออกอะไรกันเรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็แอบเชื่อเล็กๆนิดๆเลยนะครับผมว่าต้องยังมีคนที่อยากฟังรีวิวในแบบของช่องเราอยู่ ซึ่งก็ขอกันเข้ามาแล้วกันนะครับ ช่องเราอาจจะคลิปมาช้ากว่าช่องอื่นหน่อยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับปีหน้ากลับมาเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับสำหรับปีนี้ผมดีเจกราฟก็ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปนี้มาจนถึงตอนจบแล้วก็รับชมกระทืบหนังมาจนถึงท้ายปีนี้เลยนะครับ ขอให้รักกันแบบนี้ไปนานๆ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดี see you again ครับ bye.